เห็นแต่ในอันนะ
สบายดีสบายดี
สบายดีใส่กูบ่มีของไห้บ่วัน
สบายดีพี่น้องผม เป็นยังไงทั้งพี่ซุ่มเย็นดีบ่
ฮ้อนฮ้อน
เออ
นี่ฮ้อนแห้ง
สบายดีสบายดี
สบายดี เห็นตั้งแต่ในอันนั้นเนาะ
ขายเครื่องดีเลย จ้าจ้า
แถมมานั่งมันแนวนี้หลีกูบ่เวียด
สบายดี ลูกสาวคนงามลงตลาดคือเก่า ลูกศิษย์ซาลาเปาข้าวผัด บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่ได้ไป
เป็นหยัง ฮะ
วันศุกร์ตอนเพลเขาอนามัยมันกินแหลน
เออมันฮ้อนหลาย เมื่อสานักเรียนฮ้อนหลาย จังไดซาลาเปาธุรกิจใหม่ ก่อนเท่าไหร่ มาใส่ลุงเฒ่าแห้งหลายเปลี่ยนเป็นหน้าบ่าวเด้อ
เอาชนะเอิ้นอ้ายได้บัดนี้
อันเท่าไหร่ก็ อัน 5,000 เอา 20,000 ใส่เข้าไป ใส่หยัง เอาอีกถุง 20,000 ลูกสาวเลยมาขายคือเก่าชื่อว่าแสงเดือนแสงดาว แสงสว่างค้างคาว แสงยังเกาะ แสงเดือน บุญบ้านได้เขาจะมา แผ่เงิน ฮะ กำลังใจ ฝนบ่ตกจักเทื่อวะ มีแต่ลมๆแล้วก็ฮ้อนๆนั่นนี่
โอ้ฮ้อนมีแต่อากาศฮ้อนมากเลย
เอาสู้ๆอบผิว สบายดี afternoon พี่เพื่อประชาชน คนที่อยู่ทางบ้าน คนที่รับชมอยู่ทางบ้าน คือเก่าคือเก่า สุขุมา มาอีกแล้ว มาดูมาดัน มามันมาคักมาแน่ครับ ด้านหลัง แดดลมลมตก
ใช่แล้วตีบัวเนี่ย
อาหารตามฤดูกาลครับ ทั้งเลิกทั้งแกนก็ไปขุดมา
ไหนสั่งไหน
หากบัว
หัวมัน
หัวมัน ตากแดดกำเบิด
โอ้ย
ผักกระโดนผักอีหยังนี่ ผักอีหุ่มผักกระโดน บะเขีย ใส่สิขายให้
นี่นะสิขายให้เจ้า
หากบัวเท่าไหร่
มันละ 5,000
ใส่ถุง
เอาเมิดบ่เนาะ
เอาเบิดทุนบ่
ให้เมิดเด้อเนาะ
อ๋อเบิดก็เบิดมา
ใจดีตะหวา
แต่ว่า โอ้ย อย่าไปขุดมาหลายปีหน้ามันออกมอนอซอแนวเนี่ย
เฮ้ยบ่คุณแหงมันตายซ้ำ
ฮะ
แหงออกพี่
สร้างว่าแต่บัดนี้มันบ่แกนบ่
ว้ายไง
ฝนตกยังไปขุดมัน
ฝนตกแหงบ่ได้ซ้ำ
เอาให้หมด
ให้หมดว่ะโอ้ยขอบใจหลาย
ค่าอันนั้น15ค่ากองก้นย่ำจก5,000
<laughs> ว้าย
มันเลิกเด้
เลิกคักพี่
เออต้องกองก้นแน่นอน
ว้าย
คือเก่าคือเดิมหมดแล้วครับสุขุมาบ้านเฮา
มาซื้อบ่
อันเด
ซื้อซอยไม่กกนะ
อันเด แม่ยังเกาะ
ยังสี่เต็ม
10,000ไม่ไง มาทั่วไป
มันหนึ่งสิ
เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ด10,000ไม่ไง ซื้อซอยเรา
อันนี้เลยนะกินเนาะพอแล้วเนาะ
อ้าว อ้าว ซื้อซอยวันนี้แม่โก้ก็บอกเลขนำ ตัวใดมื้อนี้มื้อนี้
มาจากเด้อ ไอ้โก้มาจาก
บ่ฝันแน่บ่บ่ฝันแน่บ่ ยายยังยายยัง สุขุมาบ้านเฮาเด้อครับ อากาศร้อนๆ ปลากำลังขึ้น เตรียมเทียบเตรียมแดน ปลาปากปลาขาวปลาเพีย เท่า เอาลูกซาลาเปา จ้า อยู่หม้ออะไรนี่ หม้อหาแล้ว ตะเพียนเต็มมะยะ ปลาย่อนเต็มมะยะ
ปลาย้อนปลาย้อนจ้า
ปลาตะเพียนปลาย่อน เห็ดขอนเห็ดเฟือง มะม่วงสุก ผักหอมบักทั่ว มะขามแห้งโอ้แม่น
ขามสุก
ขามสุก
ขามหวานมะขามหวาน
มะม่วงเท่าไหร่
10,000
เอาม่วง
มา5,000สองถุงเลยบ่
อันเดียวพอแล้ว เอาหยังเกาะ
มา5,000ตัวห้าเฮาจำ
10,000เอามา เอาหนึ่ง
มา5,000ว้าวเหรอ
อันเดียว
มองธรรมชาติเท่านี้แล้ว
มะม่วงธรรมชาติ คนขายธรรมชาติ
ขายธรรมชาติ เอาให้หรอ
อ้อมมาทั้งปีแจกฟรีบักพริกแห้ง2ถุง แจกฟรีอีหยังล่ะแจกฟรี บักพริกแห้งหรือบักทั่ว ใส่มีหยังมาแจกพี่ โอ้ยมาแจกเนี่ยไปเตะข่อยได้เมื่อยแท้เนาะ แนวล่างถ้วยวะน่ะโอ้ย
เอามา ให้ถึกเมียไซ
อันนี้เด้อครับเพิ่นมาจัดรายการ แจกฟรีเลยนะ
แมน
แจกฟรีนะครับ
แต่ว่าต้องได้
ปินโต น้ำยาล้างจาน
เป็นคนไทย
เฮาซื้อจักถุงเขาจังสิไปล้างให้อยู่เฮือน
ต้องถามคนที่บ้านก่อน
<laughs> เห็ดเฟืองเห็ดนางฟ้าเห็ดขอน อุ้ยจนบัดบานเบิด
ซอยเป็นย่างมันบานเนี่ยมีใครถือซอย ซอยเด้อ
เสียงสี่ละบ่
ฮะ
มันบ่มีคนซื้อนี่ซื้อซอยแน่
วันนี้เพิ่นมาแผ่บุญ
ร้อนมาแต่พุทธบุญร้อนมาแต่พุทธบุญเด้อ
บุญบ้านไหนเนาะ
พุทธบุญจ้า
อ้าวแผ่บุญไปน้ำ อ้าว
เสียงสี่ปีใหม่เดือนใหม่
เสียงจังได
จ้าได้ไป
บ่เป็นหยังบ่เป็นสังจ้า
เงินคือบ่ออก
เห็น FC
สบายดีสบายดี
ช่วยเหลือกำแพงวัดเพิ่นที่ยังบ่ทันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ทำหน่อยก็ได้หลายทำหลาย
ความเห็นจะมาไหม
อีหยังคือกวักไวๆ
ความเห็นจะมา
ขายหยังขายหยัง
ขายปลาขายปลาขายปลาขายเอียนขายกบขายปลา
ขายปลาได้พี่น้องผมต้องพี่ ขายปลาขายคายานั่ง ทุกอย่าง มีหอดโต๊ะซิ่งโศก
ผักกระถินก็มีนี่
ตัวไหนจะสิขายให้คอย
ผักกระถิน
ใส่ถุง เท่าไหร่ ใส่ถุง อีหยังนี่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 
เอาเด้จะทอดนะพี่
มันบ่ทันใหญ่เขามันมา
มันใหญ่ซ้ำนี่มันมาแล้ว
บ่เท่าไหร่อะ
น้องละ5,000
ฮะ มีสี่นำโอ้ย14ว่าซั่น
เอาไปใส่อ๋อมาพักกันแย่
ใส่ถุง โอ้ย ซื้อซอยเนี่ยบ่ได้ใส่อ๋อใส่แอหยังเป็นเท่าไหร่บาทเนี่ย
15,000
ของเจ้า15ของเรา14เป็นเท่าไหร่14บวก15เป็นเท่าไหร่ล่ะ ฮะ เหลืออยู่บ่ ทิป
ขอบใจเด้อ12ค่ะ
โม่ แบ่งกันบ่ลงตัวบ่เอาจกตากันหน่อย
ทำหน่อยก็ได้หลายทำหลายยิ่งหลายยิ่งขึ้นไปเด้อ
16 16บ่จะอายุ16บ่ เท่าไหร่ เออซื้อ14กด ซื้อ16น้ำ
จดบ่หรือเด็กหกโต
จะขายแบบได้ก็ให้ก็ขาย จดมา14 16ยังอีกบาท15
มันออกบ่บ่เอาบ่ทัน
15น้ำว่าซั่น 14 15 16
ยังเราเขียนเอาบ่
เจ้าดาว โอ้
เอียงก็
14 16 15พวกสิสีขาวจักว่าอย่างไร โอ้ <laughs> ตอนนั้นล่ะ
อ่ะเอา
14 15 16เอาอัน56จดเข้าไป ยังอีกฮะ กระต่ายเอาเต็มน้ำ เขียนข้างซ้ายคือกันกับข่อยเลย
เขียนเหงา
ฮะ
เขียนเหงา
นั่นล่ะคนก็งามนำหูละ10
10เบิร์ดบ่
เจ้าใส่เข้าไป ห่อนๆนะครับ เห็นเราเสือๆหลายตัวมันเราหนาวเลยเราอบผิว จักตัวสามตัววะนะ
แม่
อุ้ยขางอีหลี เท่าไหร่ 70เดี๋ยวยังนอใส่อีกก็ เอาอัน15 16เอาอัน61เอา ยังไงเขียนได้ไง
เขียนใส่ตัว15 16บ่
คือหยังบัดนี้
ไปแจกซื้อ
15 16มันจะคือกันนี่เด็ก
โอ้ เอาหาหนึ่งที่หาหนึ่งเปลี่ยน หาหนึ่ง61เป็นเท่าไหร่ล่ะจักตัวล่ะ
สองอะไรเนี่ยจะเสียให้มันได้100,000บ่
โดย
ใส่อีกอันหนึง
อีหยังดี เลขหยังเลขหยัง
จ้ะ เรียกมาก็ได้
มาตัวหนึ่งใส่เข้าไป หน้าแม่ โอเค100,000
ปีกไก่เนาะ
ถือไปรับอยู่ไส
คือขนมหา
ก่อน
ฮันเล่ ตรงไหนเนาะฮันเล่ ตรงไหนตรงไหนฮันเล่
หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ทั้งพุ่น
นี่
นี่ร้านขายเครื่องนี่
มา
ห้านเจ้านี่
แม่
ที่โอ้เป็นทาน
ลุงหาเงินก่อน
ใจเด้อ
จ้า คือว่าเล่นของแท้คือเล่นของเทียม
บุญท่าน อ่าพุทธบุญ
สุขุมาบ้านเฮาเด้อครับ
แท่งวัดทั้งพันสำเร็จเจ็ดสิบเนาะ
สุขุมาไหมค่ะ
อะไรเดือ
ขายไปนำเฮ็ดบุญไปนำ
ขายไปนำทำบุญไปนำ
คือมีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะ
บักม่วงสุก
ผู้เล็กผู้น้อยผู้ละ
น้ำเพิง
ผู้ละสิบ
เท่าไหร่ม่วง
10,000 กีบ น้ำเพิงสดเด้อพี่น้อง
ขายหยัง
ขายค่ะ
10,000 10,000 10,000 10,000เอา10,000เอาแตะบักม่วง เอาคนละ10 1 2 3 4
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาถุงหนึ่ง เจ้าก็10มาเจ้าขายยัง
ขายผักหมูบัวขายแต่ผัก
อีหยังก็ได้อีหยังก็ได้ใส่มา10
เอามันขายผักบัว ซื้อหัวซะเลยเด้อ
ซื้อผู้ซอยผู้ละ10,000อีหยังก็ไล่ เท่าไหร่ล่ะได้เท่าไหร่ล่ะ1 2เอา10ผู้นี้1 2 1 2ปันกัน จ้าซื้อซอยผู้ละหน่อย จังไดก็10 10แมน เอานี่แย่เงิน กำลังใจ แม่ลูกหรือต่าง ขายยังลูก หอยกับหยัง จะมีหอย ไข่มดแดงมีหยังอีก เอาขามใส่ถุง ฮะของเจ้าเลย
ของข่อยมีอยู่พีกเลย
เอาพริกเอาตองหนึ่ง มา ซื้อซอย เป็นเท่าไหร่
20,000
ด้วย กำลังใจเด้อ ติดนี่ไว้ อันนี้นี่ ปันแม่น้ำเด้อ จะความจะหมดบ่ายพร้อม บ่มีแนวกินเหมือนกันบ่มี มีแต่บักม่วง บักม่วงเราได้กินอยู่ดอกบ้านเราบ่อึด เขียดแหงหน่อไม้เห็ดขอนบักทั่ว ไข่ผำ เออ มื้อนี้เพิ่นมาแผ่บุญนำเด้อครับ
วันนี้มาซื้อซอยที่จะมาถือก่ออยู่หั่นเอาไอ้ที่จักอย่างหั่นบ่ยังซอยบ่ ซื้อซอยในที่นี่จักอย่าง เมาน้ำไหลน้ำที่มันสิคากเนาะ มาอยากกินจากทาดนี่ เอาไปใส่เด้อ
นั่นเด้
ที่ใดอยู่ใส่ เลี้ยงโซ่เลี้ยงโซ่
จังไดบาดนี่อ่านเบิ่งเป็นจังได๋เป็นจังได๋ซื้อ
อ่านบ่เป็น มาที่มาถือซอยที่จักอย่างพวกบัวมาอีก
10,000
10,000
ใส่ถุง
เอาหยังก็ได้อินบ่
เขาว่าจังใดเขาว่าให้ขายเครื่องจังไดเงินบ่ 10,000 ใส่ถุง เอา10,000 ใส่ถุง
เอาหยังซอย
แตงนี่เท่าไหร่ อันละเอาแตงมา ได้เงินแท้บาทดิ ปันแม่นะนำเด้อ
ของบ้านเรามีแต่ปลอดสารพิษทั้งนั้น
โว้ขอนั่งอันนี้ใส่ว่า
โอ้ยมันบ่เห็นดอก มันลี่อยู่ทางในพ่น
ก็ได้ว่าไม่ค่ะเอ้ย
มันฮ้อนมันบ่มาใกล้แดดดอก
ชื่อโดดครับ
เอา10,000เอา10,000เอา10,000
ยังบ่ทันได้ให้เด้อ10,000
นี่ได้ปันกับคนนี่
พักแป้ง ทำแป้งเขา
บักแตงเท่าไหร่
10
เอ้า
10ของเราหันพัก10แป้ง10
พักใช้พัก10
จะไปเน่าพักจะบอก เอาพักจะนำบ่
เอาแต่บักแตงก็ให้เศร้าได้เมื่อกี้ เนี่ยเหลือ10นี่
เออให้พักที่ซอยเอา
บอกแล้วว่า10ว่าให้ไม่ใหญ่นี่ คอยว่าปันกันนะได้ยังนี่
แสดงว่าคนประเทศได้ซื้อ
ของเจ้าว่าได้ซื้อ
เออว่าใจอยากจะให้เรา
เอามาสั่นมาโอ้ย
ซื้อซอย จะต้องซื้อซอยทุกคนแม่มันจังแมน
ไปคุ้มเครื่องของเขานำเหมือนไปคุ้มเครื่องเจ้าของ
เขาฝากเขาฝาก
เอาของเจ้า
เออขอบใจ
เอาจังสี่เสือกอยู่ เอาของหลาเอาเมื่อตำ แตงไว้นะเอาเมื่อตำ โดยซื้อสองตัวถือสองตัวกับพ่อเรา
เออบ่ต้องเอาสามเนาะ
กำแต่ซีเอฟมาตีมาสื่อซอยนี่ตี
ฮะนี่
นี่มาซอยกันแน่
นี่เพิ่นว่า
คือยังกัน
เท่าไหร่บักนัด
บางนัดเจ้าหาพัน
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
อาจจะถุงพอค่ะ
ถุงหนึ่งถุงหนึ่ง มันบานอยู่บ่ บานทำใด
ซิม
25บ่
แม่นแล้วกระเพาะได้บ่เอาบ่พ่อค่ะ มา2,000 3,500 พี่แดงซับไป
เอาตะบักนัดเอา
ใจเด้อ
กำลังใจเด้อหอยขัว จังได้
ขายยังก็บ่ขาด
ใส่ สิขายอยู่บ่หรือสิอาย ขายเท่าไหร่หอย มาขายก่อนอย่าฝ่าไว้ ผู้นั้นเดี๋ยวขายอย่างนั้นน่ะ
เด้เนี่ย
มีอย่างเนี่ย เท่าไหร่
น้อยไม่เอาสักกันมันนี่40,000
เอาหน่อไม้มา
เออมันเป็น40หลายสองถึง
โอ้ปุ่มให้เบิดเลยตัวนี้ แล้วปุ่มให้เบิดเลยคนละเศร้า
ให้คนละ
เออสันบอกคือว่าจ่า
เออแล้วน่ารักคนละ ขอบใจขอบใจ
หยังอายโอ้ยบ่ได้ขายก็ได้
เดี๋ยว ผัวขวัญเป็น FC เจ้าละว่าก็เห็นให้บอกแน่แล้วว่า
มา ฝากบักขามแม่เราเนี่ย โอ้ยนี่ เอานี่เอานัดไม่ค่อยทีแล้วจะเอาไปโอ้ยเฮีย
แล้วว่ากันเห็นให้บอกแน่แล้วว่าแล้วเป็น FC
บ่ต้องบอกว่าค่อยฝากหอยไปกินแกง
แกงหอยให้กิน ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โดย ยังบ่เบิดเด้อหลายอีหลีเด้อตลาดสุขุมา อ้อมอาคารอยู่
โอ้ยซอยนะทอน
เต็ม
ห่อนแท้ๆนี้พี่น้องเอ้ย จักทงจะ
ซื้อซอยในทอด
บักแตงจักทงจังไหน
ไปจังไหนก็
ป้าซอยสื่อบักแตงแน่จักทง
ปาดหนาเรา
บ่หันเขากล้องรองนานี่นะ มีซอยมีไง ทง10,000บักแตง
เดี๋ยวซื้อซอยเดี๋ยวซื้อซอยขายยังผู้นั้น
ขายปลาขาย
เออหนักเข้าไปอีก อันเท่าไหร่ไม่เท่า
ไง
เอาเศร้าไม่เท่าเอาเศร้า ลาลาสิถุง
แต่ถุงให้เรา20,000
เฮ็ด น้องจะไปใช้สะ เอ้า เฮ้ย
เจ้านะ
แต่คือบ่เอิ้นใครเนี่ย
กำลังหอด
มาขายคือเก่าละ ว่ามันดอกรักดวงมะลา ดอกรักในดวงใจเอ้า
พ่วงท้ายให้พ่อขอบใจเด้อ
หมากนัดมีหยังแน่ของเจ้า ไข่ผำ ปลูกเรียกเองบ่หรือซื้อ
เสือเข้ามา
ซื้อ
อ่า
มา ซื้อบักทั่วไป ซื้อบักทั่วซอย
เออ
โคนเท่าไหร่
10
ขายให้ยายก่อนก็ได้
โอ้ยป้าไม่หันจะเป็นบ้าได้ ย่างนี่แหละ
ได้ละ
ตื่นรถ อ้าวซอยบักแตงปะทุงหนึ่ง10,000 กีบจ้า
นักเข้าไปอีกคอยอ้าว
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจ ฮะ
9,000 ของบาท
เราบ่ฮู้เราติดหนี้ไว้ แม่ยายกำลังใจเด้อ งูไม่ใช่งู
ขายเบิดแล้ว
มีหยังแน่ของเจ้า
มีหน่อไม้มีพร้ามีปีนี่แหละ
หน่อไม้ผำปี ผำมา เศร้า บักแตงหนึ่ง โอ้ยเอาซื้อ เอา เขาเจ้ามีหยัง
แม่นเบิดนี่แล้ว
จะให้เมามาเนี่ย
แล้วแต่เจ้า
โอ้ เดี๋ยวไว้บาท บ่ได้ว่าได้เงินเลยเนาะ ติดหนี้ไว้ซะ ได้อีก นี่ให้หลายเลย10,000
โอ้ยให้เจ้าได้หลายพอได้ตั้ง
เฮ้ย10,000
ขนาด
รับสมัครคนถืออยู่ได้ รับสมัครคนถืออยู่ได้ ผมมีคนขายเครื่องเลย เอานี่ให้เล่าหน้าบ้านนี่ กินอยู่ว่าหากบัว
เป็นเบิดข่อย
แบกมาบาทออกมาให้เรา
ให้เบิดข่อยเอาเบิดนะหัน
โอ้โห
เฮ้ยบ่หลบเลยจักน้อยหนึง
ใช่หากบัว
เด้นี่ กินอยู่วะนี่
กินเป็น อ๋อขอบใจขอบใจได้หลาย นั่นจะมาให้ข่อยได้แถว
น่ะ
โอ้ยผู้อื่นเนี่ยบ่เนี่ย
อีหยังบุ ฮะ
โอ้ยจะมาให้ผู้อื่นเนี่ยบ่เอาบ่พักกันแย่งไง
อันนี้แล้วปั่นไม่ใหญ่พอ แล้วจะว่าอย่างไรเบิดพ่อให้ว่าบ่ปันพื้นบ่ล่ะ
เอาก็ไปปั้นผู้อื่นนี่
เออเราจิตใจดีเลยหน้าตาเราก็ดีอยู่
บ่แม่นในใจก็ยังได้เบิดอย่าเขาด่า
มาขายทุกมื้อบ่เดี๋ยวนี้
มาขายผู้มือแล้วตัวว่า
บ่ โอ้คักคักคักผู้บ่าวเด้มาเจียดบ่ผู้บ่าว อีหยังหุ้ยหลาย ผู้บ่าวหลาย
มาเอาเฮาติ ยิ้มใส่คะแนนตกเพื่อน ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เลยเลยยังนอดี กบมันมา
กบเอาให้เราที่กบมันนะ
ติดหนี้ไว้ ซ่อนให้แน่ บ่ได้ซื้อซอยเราเราแนมแนมอยู่ เราด่าข่อยในใจเลยจะได้บ่นี่ ไม่ฮานี่ซื้อแต่ตัวซอยผู้นั้นซื้อซอยข่อยว่าจะว่า น้อง หาเองบ่50เนาะ อ้าวกำลังใจเด้อ ได้ลูกจักคน
สองคนแล้ว
นั่นได้ลูกสองคนบ่นะ บ่รอแล้วมื้อนี้ เจ้ารอแล้ว เออ คือเลือดขลาดมื้อนี้ อะไร มันก็เหี่ยวแท้
มันบ่ได้เหี่ยวแนวมันแนวนี่จะเบิ่งของข่อยนี่งาม
ขายคนข่อยเนี่ย
สมุนไพรก็มี
ข่อยเนี่ย
เดี๋ยวพี่บัตร
ไปให้ผู้สาวแน่
ผู้สาวสิยีกบ่มี นี่เขาเห็นเป้าหมายละลูกละ กินบ่นี่น้ำลุงนี่ ฮะ เอากบ ปลา ลุงซื้อ50,000มันเอา บักทั่วมาบัด เอาลูกละ กินกบตำบักทั่วอิหยังอีกบ่มีหยังเนี่ย บักแตงเอาวะ เอาโอ้บ่ปฏิเสธจากรายการมา อ้าวแล้วแรกเฮา จัดเต็ม
มาสิซื้อหมูกรอบซอยสิ
บักแตงมาถุงหนึ่ง
ไปเลย
เงินบ่มีเอาบินเลขจ่ายได้อยู่บ่ วิว
นี่พ่อหอมซื้อซอยขอนี่ติ้น3,000
กุบแล้วก็งามเลยนะ 10,000มา บักทั่ว คือซอย คนซื้อใครแน่คนถือตี้เพิ่นว่า
ขอบใจ
บอกแต่ว่าให้ซื้อซอยคนถือข่อยละเมียแล้วนะน่าอยู่แนวกินหลายอีหลี ผู้สาวได้คาเอาบักทั่วมานำมัดหนึ่ง บาทเอาแตงมานำบาท สองคนสองเฮือน เอาไว้อีกถุงหนึ่งเอาอีหยังผักบุ้งเอา เอา น้าบ่าวให้เด้อ อยู่บ้านใด ทางไหนก็
ทำเนี่ย
สามแยกอ๋ออยู่บ้านสามแยก
สิ้นเธอผู้สาวน้อยแน่
เบาขายเบิ้งที่ลุงจะซื้อซอยเบาขายจ้ะล่ะ
ซื้อขนมจีนแน่
ไม่เท่าไหร่
ไม่5,000เลย รอดู
โอ้ยบ่ได้ขายบ่ได้ขาย ใส่ถุงใส่ถุง อันนี้เอื้อย
เลยกระเป๋าสิไม่5,000
20,000 20,000
โอ้ย
ซื้อซอย
โอ้ยแบบ
ทอดกับหนีเลยบ่
โอ้ย
ลูกสองเลยบ่นี่ สาวละสองคน มันมีหยังมีแต่บักแตง อาลุงไฮตำแรง
ขอบใจ
เอา หาเงินก่อน จ้า
ขอบใจเด้อ
จ้า ลุงถามหน่อยหนึ่ง สิขายหรือสิอาย ขายเอาลำไยใส่ถุง ลำไยใส่แก้วก็ได้ ลำไยกับบักพร้าว สองโจก เออกันขายจีซื้อ ขายลุงสิไป อย่างละโจก โจกเท่าไหร่12 สองโจกเป็น 24บ้านมาเอาโจกเรื่องนี่ ได้เวลาแม่ค้าขายเลข กำลังเตรียมพร้อม พร้อมแล้วไป นกกังแก กด จดก็ได้แล้วแต่ ตามดวก
แก่บ่
กระต่ายตัวเมีย ตัวผู้พวกเอาได้ ตายตัวเมียนกกังแกตัวหนึ่ง
ยังอีก
เจ้าก็บอกถึงในเตี้ยจะมีแต่บอกข่อยสุย
มังกรเขาบอกก็ถือได้มังกร บอกกล้วยเพื่อนเอากล้วย
แต่ก็เคยบอกข่อยข่อยมันก็บอกออก
บางนั้นมันบอก
เอางวดนี้มาจักตัว
วันนี้ไก่
นะจดไปไก่